สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่กับผมกาวินห้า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 กันอีกรอบครับแล้วนี้ครับเราจะมาพูดถึง ไรเดอร์ตัวโปรดทุกตัวในเรื่องหลัก เรื่องหลักก็คือ คุกะถึงกิทนะครับนั่นเองแล้วก็ ไม่เป็นเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยครับคือจะเป็นตัวโปรดของผมในแต่ละเรื่องนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ในเรื่องนั้นนะครับต้องเป็นไรเดอร์แต่ต้องเป็นไรเดอร์นะเออ โอเคประมาณนั้นนะ เริ่มที่โชวะก่อนแล้วกันนะเพราะว่าโชวะเอาเราเอารวมเป็นตัวเดียวกันเลยแล้วกัน นะ โอเคโชวะนะมีสิบหกตัวใช่ไหมก็เอ่อ วี หนึ่ง เอ่ออิชิโกะถึง J รวม Shadow Moon ด้วยนะครับก็ ถ้าตัวโปรดตอนเด็กๆนี่ก็จะเป็น Amazon แต่ตอนนี้อะ ผมว่าไม่ ไม่ซูเปอร์วันก็สตองเกอร์เพราะว่าสองตัวนี้มีความเท่ในตัวเองอย่างสูงกว่าตัวอื่น ซูเปอร์วันแล้วกันนะอืมโอเค ไปที่ซูเปอร์วันนะครับ อ่าโชวะตัวโปรดของผมคือซูเปอร์วัน แปลกๆนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละโอเคนะครับมาที่เรื่องคุกะ ก่อน <laughs> อิจิโจโอเคไปเรื่องต่อไป <laughs> โอเคเรื่องต่อไปนะครับอาคิโตะ อาคิโตะก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ แต่ว่าผมคงต้อง ไปที่อาคิโตะอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่ผมเลือกตัวหลักนะเพราะว่าเอ้ยไม่ดิอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวอะ แต่ผมต้องไปอาคิโตะเพราะว่าให้ผมเลือก จี สาม กิว จี สี่ หรือ Another อาคิโตะผมก็ไม่ไหวอะ ต่อไปริวคินะครับริวคิผมมีน่าจะ choice สองตัว นั่นก็คือไทเกอร์กับเอ็มเพอเรอร์ นะครับมันอยู่ที่สองตัวเนี้ยเพราะว่ามันมี character ที่ผมชอบมากสองตัวเนี้ยเอ่องั้นผม ต้องเลือกสักตัวถ้าผมต้องเลือกสักตัวผมขอเลือกไทเกอร์แล้วกันนะ อ่าไทเกอร์นะครับโอเคไปต่อไปนะครับไฟ ไฟเหรอ ไฟมันมีตัวเท่ๆเยอะเลยอ่ะผมว่าตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าไม่ ออก้าก็ไซก้านะเพราะว่าตัวร้ายในเรื่องไฟมันอย่างเท่อะ คงไม่มีใครหวังให้ผมเลือกอะไรออทูเปอร์ใช่ไหม <laughs> ไม่ ไม่มีทางนะครับที่ผมจะเลือกอะไรออทูเปอร์ มันอยู่ที่ อ่ะตัดไฟไปก่อน ผมไม่เลือกตัวหลัก มันจะดูแปลกไป ไคสะผมก็ขอตัดไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผม อาจจะไคสะอาจจะไม่โดนผมนะแต่มันก็เท่นะ แค่มันอาจจะไม่โดนผมมาก แต่ผมว่านะ ผมรู้ว่าผมไม่ได้พูดชื่อตัวนี้เลยนะแต่ผมอาจจะต้องไปที่เดลต้า ผมรู้สึกว่าเดลต้ามันมีเป็นแบบดีไซน์ที่ถึงจะเป็นแค่ขาวดำ ตาสีส้มแต่มันก็เท่อยู่ดีอ่ะ คงต้องไปที่ เดลต้าแล้วกัน โอเค ประมาณนั้นนะครับ ต่อไป เบลด เบลดเหรอ เบลดตัด โอเค ตัดไอ้สามตัวนั้นไปก่อน ไอ้แลนซ์ลักเกรฟตัดออกไปก่อนเลย ตอนนี้นะครับ เอากาเลนตัดออกไปด้วย <laughs> ก็ตอนนี้ก็เหลือเบลส คาริส เลนเกลนะครับ เบลด คาริส เลนเกล ผมว่าเลนเกลมีความเท่เป็นของตัวเอง ถึงคนแปลงร่างมันจะไม่เท่ก็เถอะ แต่คือผมว่าเลนเกลมันมีดีไซน์ที่เท่เป็นของตัวเองแบบแมงมุมอะไรอย่างนี้นะครับ งั้นผมขอเลือกเลนเกลแล้วกันนะ อ่า มานะครับ ต่อไป อ่า ฮิบิกิ โอ้ ฮิบิกิอ่ะ ผมเลือกอะไรอ่ะ เอ่อ ยากแหละ <laughs> นี่ผมเลือกตามสีที่ผมชอบแล้วกัน <laughs> เพราะว่าหน้าตามันก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ เอ่อ คาบุกิดีปะ คาบุกิเขียวแล้วก็มีแดง งั้นก็เอาคาบุกิแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ไม่คิดมากไม่คิดมาก ต่อไปคาบุโตะ โอ้ยากอะ ยากมากเรื่องนี้ คาบุโตะขอตัดคาบุโตะออกไปก่อนแล้วกันนะ ทุกคนอาจจะโกรธผมที่ผมตัดคาบุโตะไป แต่ก็ คือมันก็มีอีกหลายตัวที่ผมชอบในเรื่องเนี้ยที่แต่นั่นไม่น่าใช่คาบุโตะแน่นอน เอาเฮอร์คัส คิทารอส คาคาซัสออกไปก่อน เพราะว่าดีไซน์สามตัวนั้นอาจจะ plain เกินไป ถึงมันสีมันก็จะอาจจะดูสวยก็เถอะ แต่เอาออกไปก่อนนะ เอา The Bee ออกไปด้วย กับ พันชอปเปอร์สีมันดูแบบ สีมันไอ้นี่เกินไปอ่ะ ผมว่านะ สีมันแบบดูจืดเกินไป เอาพันชอปเปอร์ไปก่อน คิคอปเปอร์อ่ะ คิคอปเปอร์ผมไม่แน่ใจอ่ะ ว่าคลิปที่เลือกตัวเลือกแบบว่าสองตัวตัวไหนผมชอบมากกว่ากัน ผมว่าคิคอปเปอร์ชนะป่ะ ผมจะไม่ผิด ดาร์คคาบุโตะก็มีสิทธิ์นะ ดาร์คคาบุโตะผมว่าสีดาร์คคาบุโตะสวย แต่เซตซอสก็แบบ อ๋อเซตซอสกับกาแท็กก็แบบ มันก็แบบ เป็นตัวที่แบบ พิเศษอยู่อะ คิคอปเปอร์แล้วกัน คิคอปเปอร์ อ่า คิคอปเปอร์ โอเค ต่อไปเดโน เดโน ต่อเดโนไปก่อนเลย เอ่อ จีนโอก็ตัดออกไป ซิโร่นอต มันก็ไม่ได้แล้วอะซิโร่นอตก็ตัดออกไปก่อนแล้วกัน นี่การเดนโอก็เหมือนเดนโอนะ แต่สีสวยขึ้น แต่ผมว่าผมต้องเลือก เอ้ย โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ยูกิไม่ก็นิวเดนโอนะครับ นิวเดนโอสีมันก็แบบสวยหน้าตามันก็แบบ ใช้ได้ ยูกิมันก็แบบเท่ของมันอะ เอาอะไรดีอะ ขอเลือกนิวเดนโอแล้วกันนะ อืม ต่อไปคิบะนะครับ ทุกคนอาจจะ expect ให้ผมเลือกคิบะใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ <laughs> ผมขอเลือกซากะแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่รู้สิ เลือก พระเอกอาจจะดูแบบ แปลกเกินไปแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์นะครับงั้นผมเลือกซากะ น่าแหละ ผมก็ชอบซากะมากกว่าคิบะไหมก็เท่าพอๆกัน นะครับเพราะว่าซากะมันก็หน้าตาเหมือนคิบะแหละ อืม ประมาณนั้นนะครับ ต่อไป <laughs> ทีเค เอ่อ อยู่ระหว่างรีเคกับดีเอ โอ้ ดีเคแล้วกันนะ ต่อไปดับเบิลนะครับ มีดับเบิลเอ็กเซลแล้วก็ออสการ์อิเทอร์นอล โจ๊กเกอร์ จริงโจ๊กเกอร์ก็เหมือนดับเบิลนั่นแหละ แต่แค่สีเดียว อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่เคสที่ว่าใครไม่ชอบสีเขียว <laughs> ก็เลือกโจ๊กเกอร์ไปแล้วชอบดับเบิลนะครับ เอ่อ แต่ว่าผมคิดว่า ผมจะเลือก ผมไม่เลือกสเกลอยู่แล้ว Excel ผมว่าผม เลือกดับเบิลเนี่ยแหละดีแล้ว <laughs> โอ้ก็คือ ผมเลือกตัวเอกสองตัวติดกัน หลังจากที่ผมเรียกว่าผมพูดไปว่า ถ้าผมเลือกพระเอกอาจจะไม่มี คอนเทนต์อะไร ดีจริงๆเลย <laughs> ต่อไปโอสนะ โอส เหรอ โอส ผมว่าผมผมต้องเลือก โพไซดอน โพไซดอนก็เท่นะ เออ ขอเลือกโพไซดอน ต่อไปโฟเซ่โปรดติดตามตอนต่อไป